บุมมามีอะไรปะเนี่ยฮะเฮ้ย <Hey! S 1> หรือว่าเย็นนี้จะชวนไปไหนฮะอะอเปล่าครับเป็นไรปะเนี่ยผมว่าเราสองคนมีปัญหากันแล้วล่ะครับปัญหาอย่างสีเหลืองเยลโล่มะม่วงแมงโก้รวมพ่อเลยครับผมหมายถึงปัญหาของเราสองคนปัญหาของเราสองคนคือผมไม่แน่ใจว่าคุณบมชอบผมจริงๆหรือเปล่า ทำไมพูดงี้อ่ะที่ผ่านมาคุณบุ๋มพบกับผมก็ต้องคอยหลบๆซ่อนๆอนถ้าคณบุตรอาจจะพบกับผมผมก็เข้าใจนะครับผมเองก็รู้ว่าผมไม่เหมาะคนณบุ๋มถ้าเปรียบคุณบุ๋มก็เหมือนเครื่องบินไอพ่นส่วนผมมันก็หมานอนหน้าเซเว่นหมามันต้องเจียมตัวอยู่แล้ววะครับอย่างมีดอีโตเฮ้ย <Hey! S 2> เดี๋ยวก่อนบุ๋มขอโทษบุ๋มจริงจังละ งั้นเราไปแกนโอเพนนิ่งกันหืมมันจะดีเหรอครับไม่มีอะไรจะดีกว่านี้และเราไปประกาศทุกคนรู้ว่าเราครบกัน ละเอียดแะแจกแจงเลยคุณผ้มต้องแยกออกมาให้เห็นว่าเออเดียวกมันเล็กๆน้อยๆนป็นเอกสารใช่ทุกคนจะมีเรื่องจะมาบอกเดี๋ยวแบบพอส่งข่อที่บ้านจะไม่พากับพี่ยงเราสองคนกำลังขอบกันอยู่แล้วกันนี้ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มอีกนิดนึงมันจะได้รายละเอียดต่างมาสีกอันนี้ด้วยเนาะโอเค สงสัยเบาไปหน่อยท <c oughs> ุกคน<ม>ฉันกับพี่ยองโอ้โอจะแหกปากทำไมตักหนานะคะเขารู้กับทัวออฟฟิศแล้วค่ะเอ้าเหรอฮะทุกคนรู้กันหมดแล้วเหรอครับขนาดนี้คุณกำลังฟังจากวัด we make